สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้อยสาวภูไทนะคะ วันนี้แม่น้อยก็พาทุกคนมาหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาอีกแล้ว ตอนนี้แม่น้อยก็อยู่ที่เถียงนานะคะ แต่ว่าจุดหมายปลายทางของแม่น้อยก็คือ นู่นนะคะ ภูเขาลูกโน้นนะคะ วันนี้แม่น้อยจะพาทุกคนไปหาเห็ดตับเต่านะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือไม่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยุงเยอะมากค่ะ ช่วงเช้าๆ เข้าป่าต้องทายากันยุงนะคะ รอลุ้นไปกับแม่น้อยนะคะว่าวันนี้แม่น้อยจะได้เห็ดตับเต่ามากี่ดอกกันนะคะ หรือว่าจะไม่ได้เลยนะคะแม่น้อยมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ตอนนี้แม่น้อยก็อยู่บนภูเขา อยู่กลางป่า เขาเรียกว่าป่า ไม้ไผ่พางนะคะ ไม้พางนะคะ แถวบ้านแม่น้อย แต่ที่อื่นแม่น้อยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยุงเยอะมากนะคะ ต้องปิดซะก่อน ยุงจะกินเราแล้วนะคะ ยุงเยอะขนาดยากันยุงยังไม่อยู่เลยนะคะ และแม่น้อยก็พบจุดหมายที่มาต้องการมาหาวันนี้นะคะ เป้าหมายที่แม่น้อยมาเจอแล้ว พ่อวัดจะเป็นคนนำทางนะคะ แม่น้อยก็เดินตามหลังนะคะ นี่เลยนะคะ เดินขึ้นมานี่ยังไม่หายเหนื่อยหอบเลยนะคะ แต่มาเจอแบบนี้ก็หายเหนื่อยไปครึ่งหนึ่งนะคะ สุดยอดเลยนะคะเห็ดชนิดนี้นะคะ มันจะออกสีดำๆสักหน่อยเราต้องมองดีๆนะคะเจอแล้ว นี่นะคะ โอ้ย ดอกงามๆค่ะ โอ้ย ดอกนี้งามคักแน่ ดอกนี้สวยงามมาก โอ้งามคักค่ะ ถ้ามาเจอแบบนี้นะคะแม่น้อยก็หายเหนื่อยนะคะ โอ้ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย คักคักคัก สามดอกค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะ โอ้ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะสวยๆเลย ยุงก็หลายแห้งค่ะยุงเยอะมาก ถมดินไว้นะคะ เผื่อว่ามันจะออกอีก ตรงจุดที่เราเอานะคะ ถมดินไว้เหมือนเดิม เบิ่งดูค่ะดอกใหญ่คักแน่แท้ โอ้ย ไม่รู้อะไรกัดนะคะนี่ แมงเจาะนะคะ มันมีแมงเจาะมันด้วย ยุงก็เยอะนะคะ กลบนะคะกลบไอตีนเห็ดนะคะ ที่แม่น้อยตัดไว้ ให้มันมีเชื้อของเห็ดอยู่ตรงนี้อีกปีหน้ามันต้องออกนะคะถ้าจุดไหนที่มันเคยออกมันจะออกนะคะเห็ดชนิดนี้ แม่น้อยก็จะฝังไว้กลบไว้แล้วก็ ให้พ่อวัดเป็นคนจำนะคะเพราะว่าป่าเหมือนกันหมดนะคะแม่น้อยจำไม่ได้ว่าตรงจุดไหนแต่ถ้าเป็นพ่อวัดนี่พ่อวัดจะจำได้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อวัดไปอยู่ไหนนะคะ แต่แม่น้อยก็เก็บเห็ดอยู่ตรงนี้ยุงก็เยอะนะคะ แต่ว่าเห็ดที่แม่น้อยได้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ดอกสวยๆนะคะ ไปเก็บเห็ดกันต่อค่ะ ไผ่ชนิดนี้แม่น้อยก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าไผ่อะไรนะคะ เออ เห็นอีแล้วบ่ เออเออเดี๋ยวไป พอวัดเรียกแม่น้อยแล้วนะคะ ว่าเจออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ เออทำไปอยู่ แถวนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตรงจุดนี้แม่น้อยได้ไป กี่ดอกไม่รู้นะคะ แต่อยู่ในตะกร้านี้นะคะ ไปดูตรงจุดที่พ่อวัดเรียกตะโกนร้องเรียกมานะคะ ว่า จะได้กี่ดอกนะคะ โอ้ ดอกใหญ่แท้พี่น้อง สองดอกนะคะ โอ้โอ้ สามค่ะ สามอยู่นู่นนะคะ สามดอกค่ะทุกคนค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ เก็บค่ะเก็บ เบิ่งดูค่ะ ดอกใหญ่มากเท่ากับหน้าแม่น้อยเลยนะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวตัด ตัดเลยนะคะ นี่แม่น้อยตัดออกเลยนะคะ ส่วน นี่มานะคะที่เราตัดออกแล้วก็จะฝังไว้กบดินไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะมีเชื้อเห็ดอยู่ตรงนี้นะคะแม่น้อยก็จะฝังไว้ เหมือนเดิมค่ะ อยากได้แบบนี้สัก สิบดอกนะคะ บุงดู เบิ่งคักๆ โอ้ย อืม ตอนนี้นะคะแม่น้อยก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เออเออเดี๋ยวไป พอวัดเรียกอีกแล้วนะคะ สงสัยจะต้อง ได้ใส่กระเป๋านะคะแบกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของแม่น้อยจนจบคลิปนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้รับทราบคลิปใหม่ๆต่อไปของแม่น้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ แม่น้อยก็ ขอขอบคุณนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ